เรื่องหน่วยนะคะเราสามารถประดิษฐ์เองและทำเองได้นะคะตัวนี้ แล้วปฏิทินการบวกเลข อันนี้เรียกว่ากระจกวิเศษนะคะถ้าท่านอาจารย์ลองทำดูนะคะ จะพบว่าตัวเลขที่อยู่ด้านเฉียงกันเห็นไหมคะหกกับสิบสี่จะบวกกันจะมีค่าเท่ากับเจ็ดบวกกับสิบสามไม่ว่าเราจะย้ายมาตั้งตำแหน่งไหนก็ตามนะคะแนวนี้จะเท่ากัน เด็กเขาจะได้รู้ว่าตัวเลขไหนสองตัวที่มันบวกกันแล้วมีค่าเท่ากันนะคะ อันนี้คือเราใช้สื่อของเราก็คือปฏิทินนะคะ เขาจะได้หัดบวกเลขจำได้ว่าหกกับสิบสี่บวกกันนะคะ ได้กับเจ็ดสิบสามเรียงได้ทุกอันนะคะ แล้วก็เป็นผลรวมตารางนะคะสามตัวบวกกันได้สิบสองในแนวตั้ง และแนวนอนบวกกัน แนวนอนได้สิบสองแนวตั้งได้สิบเจ็ดคืออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้สื่อที่เขาได้จับได้สัมผัสอย่างเขาจะชอบนะคะตัวนี้หรือว่าจะเป็นการคูณโดยใช้เส้นนะคะ ก็คือว่าอย่างเช่นยี่สิบสาม เส้นสีแดงข้างหน้าเป็นสองข้างหลังเป็นสามนะคะ แล้วก็คูณด้วยสิบสอง หนึ่งกับสองเรามานับจุดตัดนะคะ จุดตัดด้านแรกก็คือสองจุดตัดตรงกลางข้างบนสี่ข้างล่างสามเป็นเจ็ดแล้วก็จุดตัดด้านหกเพราะฉะนั้นผลคูณของยี่สิบสามคูณสิบสองก็คือสองร้อยเจ็ดสิบหกนะคะตัวนี้ใช้สำหรับที่เขายัง คูณเลขไม่ได้พัฒนาการไม่ได้เราต้องสอนเลยนะคะมีวิธีทางเราต้องหาทุกวิธีที่เขาให้เขาได้เรียนรู้นะคะอย่าเพิ่งทิ้งเขาหรือว่าในด้านแถบเด็กพวกนี้เขาจะอ่านตัวหนังสือเป็นแถบเขาจะอ่านข้ามบรรทัดนะคะถ้าเราสังเกตเขาจะอ่านตัวหนังสือข้ามบรรทัดเราจะทำแถบการอ่านให้เขาช่วยในการอ่านให้เขานะคะว่าเนี่ยเขาต้องอ่านสองบรรทัดนี้นะนะคะเป็นแถบนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยนะคะนี่ไปอบรมที่ศูนย์การสอนพิเศษนะคะค่ะแล้วเราก็มี ในการทำใบงานทุกครั้งเราต้องดูพื้นฐานว่าเขาเรียนรู้ในกิจกรรมมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเรียนรู้มากขึ้นเราก็เอาใบงานที่มีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นค่ะดิฉันก็ขอนำเรียน เพียงเท่านี้นะคะค่ะก็ขอขอบคุณค่ะเรียนเชิญอาจารย์วิไลวรรณ